ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้เรากำลังอยู่ที่หน้าร้านบ้านของเราเนาะ ถ้ามองไปฝั่ง ตรงข้ามนี่ก็คือตรงข้ามบ้าน ก็คือน้ำมาแล้ว วันนี้เราจะไปพาไปพายเรือ ตอนนี้น้ำยังไม่ท่วมถึงบ้าน แต่ก็ใกล้แล้วล่ะ เราจะมาลุ้นกันว่า <laughs> อีกกี่วันจะท่วม โอ้แดด แดดจ้า นี้เราก็กำลังเดินมาฝั่งตรงข้ามบ้านของเรานะ พ่อเห็นเปล่า เห็นกล้องเปล่า อันนี้เรากำลังจะเดินไปนะคะ ไปละ ว้าวตอนนี้ กำลังจะค่อยๆเดิน มันต้องมีความเปียกๆนิดหน่อย มันอะไรอะพ่อ มันลูกน้ำหรืออะไรอะ อ๋อลูกออสเหรอ เอาล่ะ
นั่งได้เลย
คุณพ่อทักทายกล้องหน่อยฮะอย่าทำตาหยี
ครับ อันนี้ฝีพาย
ตอนนี้เรา น้ำกำลังใกล้ เรียกว่าน้ำ
เป็นการ พายเรือ
เราไม่ได้น้ำท่วมขนาดนี้เนาะไม่ได้น้ำท่วมมาหลายปีแล้วเนาะแต่จริงๆก็คือเราน้ำท่วมกันบ่อยมากตอนตั้งแต่จำความได้แบบตอนเด็กๆก็ประมาณกี่ขวบ
ฮะ
ป้าสิ
ปลา
สวัสดีค่ะลุงกอม
กำลังถ่ายทำ
ลุงกอมสวัสดีค่ะ
โอเค มันขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหม
ตรง ถ้าเราเลยข้างหลังตรงนี้ไปก็คือเป็น
เป็นแม่น้ำลพบุรี
ใช่เป็นแม่น้ำแล้วหลังต้นไม้ตรงนู้นไปก็คือเป็นแม่น้ำลพบุรีแล้ว
อันนี้ปี5554ถ่ายคาบ
ถ้าเห็นร่องน้ำตรงนี้เห็นร่องน้ำว่าทุกคนลายน้ำตรงนั้นก็คือเป็นร่องรอยของปีท่วมปี54ก็คือสูงประมาณนั้น
ครึ่งหน้าต่างเลย
ครึ่งหน้าต่างเลย ซึ่งไม่เคยท่วมขนาดนั้นมาก่อน จริงๆมันท่วมบ่อยมาตรงนี้เพราะด้วยความที่ติดแม่น้ำลพบุรีสมัยเด็กๆก็คือที่บ้านท่วมบ่อยมากใช่ตอนนี้
ออกแม่น้ำแล้ว
เรากำลังจะออกแม่น้ำนะคะด้วยความที่ติดแม่น้ำโอ้ ฝีพายเป็นคุณพ่อนะคะคุณพ่อ เย้ วันนี้วันจันทร์สดใสแดดแรงมากเลย ดีนะทาครีมกันแดดนะ
เราจะพายไปทางทิศเหนือก่อน
น้ำสุดเวิ้งว้างพายไปทิศเหนือตอนนี้น้ำกำลัง นี่คือทิศเหนือแล้วอ่ะ
เหนือ ก็ มีกระแสน้ำ
ใช่
พัดนิดหน่อย
แล้วเราต้านกระแสน้ำใช่ป่ะตอนเนี้ย
ทวน
เราก็ทวนกระแสน้ำ
พายทวน
จริงๆตอนเด็กๆมันจะมีศาลาท่าน้ำตรงนี้แต่ว่าพังไปแล้ว
น้ำท่วมหลายครั้ง
นะ น้ำท่วมหลายครั้งจนแบบศาลาก็คือแบบเจ๊
ไปกับน้ำเลย
ไปแล้ว ไปกับน้ำใช่ อันนี้ก็คือถ้าพายผ่านแม่น้ำมันจะแบบไม่นานเท่าไหร่แล้วถ้าแบบพายตอนที่
ตามน้ำ
ใช่ถ้าพายในหมู่บ้านตอนที่น้ำท่วมตอนที่มันท่วมหนักๆอ่ะ พายออกไปถึงถนนใหญ่ก็คือใช้เวลาเป็นชั่วโมงทั้งที่ปกติขับรถแค่ประมาณนาที2 นาทีเท่านั้นเอง
นี่ดูหมู่บ้านบ้านแต่ละหลัง
นี่เราเห็นบ้านเรือนคนนะ ส่วนใหญ่มันก็โดนน้ำท่วมกันนะแบบ ท่วมกันแต่ว่าด้วยความที่บ้านติดริมแม่น้ำก็บ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็น เรียกบ้านยกสูงแต่ว่าด้วยความที่มันไม่ได้ท่วมมานานอ่ะคนก็จะแบบสร้างเขาเรียกว่าสร้างห้องใต้ถุนอ่ะสร้างใช่ แต่ส่วนใหญ่บ้านริมแม่น้ำก็จะเป็นยกสูงกันเกือบหมด อยู่แล้ว แถวนี้
แต่มันขึ้น
ตอนนี้เรากำลังกลับลำเรือแล้วนะตอนนี้เราจะตามกระแสน้ำแล้วนะ
จะพายเรือตามน้ำแล้ว
ว้าว เราจะพายเรือตามน้ำอ่ะฝีพายสุดยอดไปเลยค่ะ โอ้
เดี๋ยวจะไปดู
จริงวันนี้ฟ้าสวยมากเลยนะฟ้าสวยท้องฟ้าเป็นสีฟ้าบรรยากาศอย่างดีค่ะ ว้าว ถ้าเราเห็นสีม่วงตรงนี้นะคะคือโรงเรียนวัดจอมเกตนะคะตอนที่น้ำท่วมปี54ก็คือบ้านเราก็คือท่วมมิดหลังคาเลยเพราะว่าตอนนั้นบ้านแบบไม่สูง แล้วก็ตอนนั้นเรามาไอ้นี่มาอาศัย
มาอยู่บน
ใช่มาอยู่วันเนี้ย
ประมาณ3 เดือน
ใช่ประมาณ3 เดือน3 เดือนอันนี้คือโรงเรียนวัดจอมเกตนะคะ โรงเรียนวัดจอมเกตเป็นโรงเรียนที่แม่สอนเนาะแล้วก็ตอนนั้นบ้านเราที่อยู่ตรงนู้นที่เราถ่ายมาตอนแรกเมื่อก่อนก็คือบ้านเราไม่ได้สร้างสูงขนาดนั้นเมื่อก่อนสร้างต่ำกว่านั้นแล้วตอนปี54ก็คือท่วมทั้งแบบท่วมเกือบหลังคาเลยเราถึงสร้างใหม่ให้สูงขึ้น ก็เลยปีนี้ก็เลยไม่ท่วมแต่คือตอนปีนั้นก็คือท่วมเราก็ต้องมาอยู่เนี่ยมาอยู่ห้องนี้เลยเนี่ยที่โรงเรียนวัดจอมเกตเนี่ยมาอยู่
บน
ใช่เพราะว่าที่
ชั้นล่างท่วมหมด
ใช่ชั้นล่างตรงนี้คือท่วมหมด
เหลือบันไดประมาณ3 ขั้นข้างบน
ตอนปี54คือมาอยู่ตรงนี้ก็คือลำบากที่สุดที่สุดเป็นช่วงเวลาที่แบบโอ้ my god
เบื่อมาก
ไม่มีอะไรทำนอกจากกินกับนอน
กินกันนอนแล้วดูซีรีส์
ใช่ กินนอนดูซีรีส์อ่านนิยายไป ถ้าน้ำไม่ท่วมผักบุ้งผักตบก็คือจะเยอะกว่านี้นะ เพราะว่าแต่ตอนนี้น้ำท่วมด้วยความที่น้ำมันเยอะมันก็จะล่องมันก็จะลอยมันจะไม่ติดฝั่ง
มันลอยไป
พี่ต่ายที่แบบว่าเป็นแบบพี่ต่ายก็คือที่เป็นเจ้าของเรือนี่ก็คือ ปกติก็คือตอนที่น้ำยังไม่ท่วมอ่ะเขาแบบบ้านเขาอยู่ตรงฝั่งหนูอะแล้วเขาข้ามมาขายของฝั่งเราอย่างเงี้ย
ใช่
เขาต้องแบกผักตบมาเยอะมากเพราะว่า <laughs> ด้วยความที่ผักตบมันเยอะมากอะแต่ว่าน้ำมันท่วมผักตบมันจะไม่กระจัดกระจายมันก็จะลอยไปทั่วอย่างงี้ ไปแล้ว go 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 กลับ go back go back แต่จริงๆเราไม่ได้มาบ้านปู่นานมากแล้วนะถึงแม้จะอยู่ตรงข้ามกัน ความผุความพังเลย บ้านหลังนี้คือปู่สร้างเองใช่ไหมตอนนั้นนะ
ใช่ก็ตอนแต่ปู่ยังมีปู่ย่ายังมีชีวิตอยู่
ใช่ตอนปู่ย่ามีชีวิตก็คือแบบหลังนี้คือสร้างเองมีความขลัง สุดๆแต่เราไม่ได้ขึ้นไปนานแล้วแหละ <laughs> ยอดไปเลย
เรือมีเรือ เรือลุงกอง
นี่ถ่ายไปซื้อมาอย่างนี้
เรือพ่อจะอยู่นู่น
อันนี้เรากำลังจะแบบกลับสู่ฝั่งแล้วนะ เราจะเข้าฝั่งแล้วนะ นี้เราก็จบการ พายเรือรีวิวน้ำท่วมแถว
แม่น้ำลพบุรี
ที่ น้ำลพบุรีบ้านนะ
ตำบลขยาย
อยุธยานะ
ตำบลขยายอำเภอบางปะหัน
คะ
จังหวัด
ตำบลขยายอำเภอบางหันนะคะ อันนี้คุณพ่อคอยกำกับสคริปต์นะคะเป็น script writer
ไป ลง
โอเค นี้เราต้องลงแล้วนะไป ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ บ๊ายบายทุกคน เย่ขอบคุณคนพายเรือ ขอบคุณคุณพ่อด้วยค่ะ บ๊ายบาย